ทำอะไรอะคะ
เก็บผัก
โอ้ยเก็บผักไปทำอะไรคะ
เอาไปทำกับข้าวกินมาม่า
ใส่มาม่า อืมผักอะไรคะ
ผักไม่ขม ไม่ใส่รองเท้าบูทค่ะรองเท้าบูทเป็นร้อน
ค่ะ
ใส่รองเท้าแตะค่ะ
ค่ะ
ไม่มีงูบ้านเราไม่มีงูค่ะ
นะคะ ตอนนี้ยานินอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ชัยภูมิ นี่ค่ะมีตากับยายกับแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ตา ตา ตาอยู่ทุ่งนาไป ตามทำงานบ้านลูกเต่าค่ะ
อ๋อ <laughs> ไปทำงานบ้านนกเจ้าค่ะ <laughs> โอ้ย
ตาแดงไม่อยู่บ้านค่ะ
อืม
เก็บคนเดียวค่ะ
อืม
นี่ค่ะ ผักมะขมนี่ค่ะ
ค่ะ
นี่
ได้เยอะหรือยังคะ
ยังไม่ได้เยอะกว่านี้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเก็บให้เยอะก่อนนะคะเดี๋ยวเวลาไปใหม่นะคะ เดี๋ยวเวลาไปกรุงเทพก็เจอผัก สวนหญ้า
อืมนะคะ
สวนหญ้าเต็ม
แล้วตอนนี้พ่ออยู่ไหนคะ
พ่ออยู่ที่บ้านทำงานอยู่ที่ทำงานอยู่บ้าน พ่ออยู่บ้านยานินค่ะ
บ้านยานินอยู่ที่ไหนคะบ้านยานินอยู่ที่ไหนคะ
อยู่หน
เยอะ
องคายค่ะ
ค่ะ แล้วที่นี่ไม่ใช่บ้านยานินเหรอคะ
ถ้าไม่ใช่บ้านยานินไม่ใช่ยภูมิค่ะ
ชัยภูมิบ้านใครคะ
ชัยภูมิบ้านตาแดงกับยายซอสค่ะ ยายกำลังเก็บผักก่อนนะคะเดี๋ยวเวลาเจอใหม่นะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเก็บผักก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
นี่ค่ะผักเต็มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ